Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.
สวัสดีค่ะ วันนี้อัญญาการ์เด้นนะคะ พามารู้จักกับ บอนสีโบราณนะคะ ชื่อว่า บอนสีจอมทัพนะคะ ซึ่งลักษณะของ บอนสีจอมทัพนะคะ ก็ จะเป็นลักษณะใบ ของเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ดูน่าเกรงขามนะคะ เหมือนชื่อเขาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นต้นไทรแม่พันธุ์นะคะ เอ่อ ได้มาจากน้องคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง เขาแบ่งมาให้ ก็ กำลังจะมีดอก เขากำลังจะมีดอกแล้วก็แทงหน่อมาอีกหนึ่งใบ ซึ่งบอนตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นบอนเก่านะคะ ที่น่าเก็บอีกชนิดหนึ่งที่ เป็นของต้องมีนะคะ เพราะว่าใบเขาจะมีความแบบมันเงานะคะ แล้วก็เป็นใบใหญ่สีแดง กระดูกเส้นของเขาค่อนข้างที่จะชัดนะคะ สีแดงใบนี้จะค่อนข้างใหญ่แดงอมชมพูสวยมากๆ ต้นนี้นะคะ เอ่อ เป็นต้นที่ เลี้ยงมาแล้วยังไม่เคยผ่าหัวค่ะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าหาก เราทำจำนวนเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ยังไม่เคยรื้อดูเหมือนกันนะคะ ว่าหน่อเขาอะใหญ่หรือเปล่า แต่ว่าเขามีดอกแล้วนะ ดอกเขา เล็กๆกำลังจะ ขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ก้านจะเป็นสีดำ แข็งแรง เป็น เป็นต้นไม้ที่ เป็นต้นบอนสีที่ดูลักษณะของเขาแบบน่าเกรงขามอะค่ะ สวยสง่าสมชื่อเขาอะค่ะว่าจอมทัพ อันนี้โดยรวม ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ เลี้ยงมาหลายปีแล้วยังไม่เคยพา ก็นำมาอวด ให้พี่ๆน้องๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ความสวยงามของเขานะคะ ความมีเสน่ห์ของใบสีสัน ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Motion Elements. Motion Elements.